คนไทยใจดีหรือแค่คำโฆษณา หนุ่มเกาหลีเฉลยคำตอบแทนคนไทย ชาวเกาหลีใต้จะว่ายังไง สวัสดีครับ Reaction คุณเจ ชายหนุ่มชาวเกาหลี เดินทางท่องเที่ยวเมืองไทยแบบแบ็คแพ็คเกอร์ ซึ่งจุดหมายปลายทางในครั้งนี้คือเกาะพะยามจังหวัดระนอง เรามาดูปฏิกิริยาของคุณเจ และส่องความคิดเห็นของชาวเกาหลีใต้ว่าพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไร สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อเจ ผมอยู่ที่กรุงเทพเป็นเวลา2 อาทิตย์ หมดเวลาที่จะอยู่กรุงเทพแล้ว ผมจะไปเที่ยวทะเลทางภาคใต้ไปที่ไหนสักแห่งก็ได้ ผมหาดูใน Google ก็มีอยู่เกาะหนึ่งขนาดพอดีและมีบ้านที่แปลกประหลาด ผมต้องเดินทางไปที่จังหวัดระนอง มีรถแค่วันละ1เที่ยว ต้องเช็คที่สถานีขนส่งอีกครั้ง มอเตอร์ไซค์ที่ประเทศไทยเขาขับแบบนี้ เขาชำนาญ ถึงระนองตี 1:35 ซึ่งมันดึกมากไม่มีรถและเรือที่จะไปเกาะพะยาม เอาน้ำไหม น้ำ ขอบคุณครับ 100 บาท ฮะ 100 บาท ไม่เอา ล้อเล่น ขอบคุณครับ ผมไม่มีเน็ต ไม่ได้จองห้องพัก ทำให้ผมต้องนอนรอเวลาที่สถานีขนส่ง คนขับรถเขาช่างอารมณ์ดีจริงๆ
สวัสดีครับ Welcome to ระนอง
Welcome to Lanong.
ไทยแลนด์ มีลิงเยอะลิง Sleep on the bus.
Sleep on the bus? Is it okay? Okay?
Sleep the bus.
Oh, thank you, thank you. Ah, you sleep on the bus? Ah, not me.
มีไหมหมอ
Can I go? Ah, really? Go?
Go.
Me sleep there?
เออ
Ah, okay, okay.
นี่ก็ sleep.
Okay, okay.
โอเคโอเคเดี๋ยว
Clean, clean.
เออเจ็บ
Ah, wash, wash.
เขาเป็นคนดีใจดีมากๆ ไปนอนกันได้แล้ว มามา
สวัสดีครับที่ระนองที่ระนอง
<laughs>
นี่นอนนี่
Yeah.
อันนี้
Okay, okay. Okay, okay, okay. 아, ขอบคุณค่ะ
ได้ได้นี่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 โอเคไหม
Yeah.
อันนี้นี่นี่ก็ได้
오케이, 오케이. 와, 진짜 너무 피곤하다.
บันทึกเบอร์โทรศัพท์ผมไว้สิ ผมชื่อชาติ คุณชื่อโจ โจ ไม่ เจครับ อ๋อ เจ สวัสดีตอนเช้าคุณเจ สวัสดีครับ ขณะนี้เป็นเวลา 9:11 น.ไปกินข้าวเช้ากัน ผมรู้สึกเพลียเพราะได้นอนแค่4 ชั่วโมงเอง ผมรู้สึกเหนื่อย แต่ดูเขามีความสุขสนุกสนาน ดูเขาเต้นสิ ผมยังไม่รู้ว่าจะเดินทางไปเกาะพะยามในเวลากี่โมง แม่ค้าฟังผมไม่รู้เรื่อง ขอโทษที่ผมพูดภาษาไทยไม่ได้
ชาติ
ขอบคุณครับ ชัน
เจ
ชาติ เจ
เจ
오케이, 오케이. <laughs> 아쉬워.
ได้เวลาเดินทางไปเกาะพะยามแล้ว ส่องความคิดเห็นชาวเกาหลีว่าพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไร ความคิดเห็นชาวเกาหลีท่านแรก คุณยอมเน ฉันรู้สึกว่าชาวบ้านมีส่วนในการกำหนดคุณภาพของการเดินทาง คนขับรถเป็นมิตรจริงๆ และชาวบ้านบนเกาะนั้นไร้เดียงสา ฉันรู้สึกมีความสุขมากที่เห็นพวกเขาช่วยเหลือ คุณคิมก็ได้เข้ามาตอบ ฉันเบื่อที่จะหมกมุ่นอยู่กับสังคมสมัยใหม่ ฉันเห็นวิดีโอของคุณ ฉันรู้สึกขอบคุณมาก คุณซิโม คุณเจดูเหมือนจะเป็นสัญลักษณ์ของคนคิดบวก เป็นเรื่องที่ดีมาก เห็นคนขับรถคันแรกแสดงความโกรธ เขาจู้จี้แต่ตอบสนองอย่างสบาย เวลาต้นทางรถบัสดูแปลกๆ ดูวิดีโอแล้วทำให้จิตใจเบิกบานและยิ้มได้ คุณเบบี ความสนุกสนานของคนขับไม่ใช่เรื่องตลก จำได้ว่าไปเมืองไทยคนไทยยิ้มแย้ม ชอบการไปกินบะหมี่กับคนขับให้ความรู้สึกเหมือนประเทศเกาหลี และมีอาหารอร่อยมากมายในประเทศไทย ประเทศที่อบอุ่นและน่าอยู่ฉันชอบ คุณเกรซฮาน ว้าว คนขับใจดีจังเลย เขายอมให้นอนบนรถ เกาะสุดท้ายที่ไปคือไฮไลท์ วิวพระอาทิตย์ตกก็สวยมากเช่นกัน คุณไฟแมน น่าเที่ยวจริงๆ ถ้าฉันไม่รู้และดูอึดอัด ฉันจะไม่พยายามอีกต่อไป การได้เห็นคุณเจทำให้ฉันได้มีความสุข คุณดีด เป็นครั้งแรกที่ฉันได้ดูวิดีโอเกี่ยวกับประเทศไทยสนุกมาก คนขับรถใจดีจริงๆ ความตื่นเต้นและพลังงานที่ล้นเหลือจะถูกส่งไปยังผู้ชม เกาะนี้มีเสน่ห์จริงๆ และหาดสุดท้ายก็สวยจริงๆ ฉันสัญญาว่าจะดูวิดีโอของประเทศไทยในอนาคต คุณฮัน ไม่ใช่รถบัสที่นักท่องเที่ยวนิยมนั่ง ดังนั้นการที่เขาบอกว่ามีเที่ยวเดียวจึงเป็นจุดเริ่มต้นของความอบอุ่น ของคนขับรถพาไปร้านอาหารท้องถิ่นเป็นทริปที่อบอุ่นหัวใจ คุณกระต่าย คนไทยเป็นคนดีและเป็นมิตรจริงๆ ฉันอาศัยอยู่เชียงใหม่เป็นเวลา1 เดือน สิ่งหนึ่งที่ฉันจำได้มากคือความมีน้ำใจของพวกเขาจริงๆ คุณหวงก็ได้เข้ามาตอบ ลูกๆของฉันเข้าเรียนที่โรงเรียนนานาชาติประมาณ 13 ปีแล้ว มันทำให้ฉันรู้สึกดีเมื่อฉันเล่าเรื่องเชียงใหม่ คุณมิกะ พระเจ้า ฉันกำลังจะไปเกาะพะยาม มาถึงระนองดึกแล้วตกเรือไปเกาะพะยาม ด้วยความช่วยเหลือจากชาวบ้านก็จองที่พักและเรือข้ามฟากในวันรุ่งขึ้น เป็นความทรงจำที่ดี ฮ่าฮ่า นานแล้วแต่เห็นแล้วชื่นใจจริงๆ เกาะพะยาม คุณจางซุง ขับรถ 9 ชั่วโมงแล้วทำความสะอาด คนขับรถฟิตมาก คุณอาเมลี คนขับรถอยู่เหนือความดีให้สถานที่นอนแก่คุณและมันก็เป็นจริง คุณเคนนี่ วิดีโอของคุณอบอุ่นมากจนฉันรู้สึกเหมือนดูเทพนิยาย ในทางกลับกันคนขับรถและคนที่ได้พบปะบนเกาะก็อบอุ่นมาก มันเป็นความฝันที่จะเดินทางเหมือนคุณสักวันหนึ่งวิดีโอที่ดี คุณโอน คนขับรถคุณเป็นคนดีจริงๆ มีอาหารมากมายที่ฉันต้องการไปประเทศไทยอย่างรวดเร็วเพื่อลองมันทั้งหมด เกาะพะยามรู้สึกเหมือนเป็นสถานที่พักผ่อน คุณเนื้อหา ฉันเคยไปกรุงเทพ3 ครั้ง เมื่อดูวิดีโอของเจ ฉันรู้สึกเหมือนฉันต้องไปหลายที่ คุณเดวิด คุณได้กินอาหารท้องถิ่นดีจริงๆ ฉันอิจฉา คุณคิมซอต ว้าว คนขับรถที่ดี บรรยากาศของสถานที่สุดท้าย เบื้องหลังทิวทัศน์น่ารักวิวทะเล คุณน้ำ ตัวเอกของวันนี้เป็นคนขับรถบัส ดูเหมือนจะมีชีวิตที่มีความสุขในเชิงบวก มันทำให้ฉันรู้สึกมีความสุข คุณโทเบน คนขับน่ารัก คุณทอง ประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางต่อไป คุณชายยอน คนขับน่ารักมากๆ คนไทยใจดี คุณพ่อ ตั้งแต่ต้นจนจบฉันได้เห็นความสงบสุขของระนอง ใจบริสุทธิ์เป็นมิตรมองโลกในแง่ดี ประเทศไทยที่ชื่นชอบของฉัน ดังนั้นมันจึงสนุกมากขึ้น สนุกกับการเดินทางของคุณ คุณหมี ความเมตตาที่ไม่มีวันสิ้นสุดของคนไทย โอ้ คุณจะไปประเทศไทยอีกเมื่อไหร่ คุณดีเค มันเป็นเกาะที่สวยงาม คุณซอยรา อยากสัมผัสบรรยากาศที่แท้จริงของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คุณอาลี ฉันอยากไปประเทศไทยเพื่อสัมผัสแบบคุณ คุณยุโรป คนไทยเป็นมิตรมาก ถนนและร้านอาหารเป็นระเบียบเรียบร้อยแค่ไหน อคติกับประเทศร้อนไม่สะอาดกำลังจะหมดไป คุณอาเอ เมื่อคุณเดินทางครั้งแรกดูเหมือนว่าคุณจะอยู่ในโหมดนักท่องเที่ยว เมื่อคุณปรับตัวเข้ากับคนท้องถิ่นได้ คุณกำลังค่อยๆกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเดินทาง ฉันไม่มีความกล้าที่จะไปที่นั่น แต่ต้องขอบคุณคุณ ฉันคิดว่าถ้าพูดภาษาไทยได้จะสนุกมากกว่านี้ คุณซึงอึน เมื่อคนขับพูดว่าไม่ไม่เขาน่ากลัว แต่เขาเต้นได้น่ารักและบุคลิกของเขาเป็นมิตรมาก คุณซัมเพลส คนขับรถวิเศษมาก เมื่อคุณพบคนใจดีประเทศอื่น คุณจะรู้สึกมีความทรงจำที่ดี คุณปาร์คจียอน พอเห็นคนขับฉันหัวเราะรั่น ตำนานเกาะอยากไปบาร์นั้นจังบ้าไปแล้ว คุณอาเมลี่ คนขับรถเป็นคนดีมาก เขาจัดที่นอนให้ด้วย จริงๆไม่เคยได้ยินชื่อเกาะพะยามเลย ดูสวยดี คุณเจก็ได้เข้ามาตอบ ฉันชอบเกาะพะยามมาก คุณโนวอรี่ ฉันคิดว่าการเดินทางให้เข้ากับชีวิตคนในท้องถิ่นเป็นทริปที่ดีที่สุด แต่โอกาสดังกล่าวไม่ได้มีกับทุกคน แต่ในทริปของเจเหมือนว่ามีโอกาสดีมากมายนะ คุณดับบิล อิจฉาคนที่คิดบวกเปิดใจสนทนากับชาวต่างชาติที่เจอครั้งแรกอย่างไม่ต้องสงสัย คนขับใจดีมาก ฉันไม่คิดว่าฉันจะเปิดใจสนทนากับคนที่ฉันไม่รู้จักได้ง่ายๆ ฉันมีข้อสงสัยมากมาย ฉันได้เรียนรู้มากมายจากวิดีโอนี้ คุณฮเยจอง ดูเหมือนเขาจะเดินทางคนเดียวจริงๆ ดังนั้นวิดีโอจึงดีเสมอ การสนทนากับคนระหว่างการเดินทางนั้นสนุกมาก คุณคิม ฉันชอบกินอาหารท้องถิ่นมาก อิจฉาจัง ปรับตัวได้ดีมาก คุณชิน คนขับรถน่ารักมาก คุณลี คิดถึงประเทศไทยที่สุด คุณวอน ผู้ที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวเกาะคงจะชอบ ความโดดเดี่ยวของเกาะมีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์และทิวทัศน์ธรรมชาติ คุณหอยเชล ฉันอยากไปเที่ยวเร็วๆเหมือนกัน ขอบคุณสำหรับทิวทัศน์ของเกาะที่แสนวิเศษ ฉันได้ปักหมุดไว้แล้ว และนี่ก็เป็น Reaction คุณเจและความคิดเห็นของชาวเกาหลีบางส่วน ชมคลิปต้นเรื่องได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ